เฮ้ยแปลว่าไม่เนี่ย ไม่ใช่ไหมโอ้เก่งเลยนะ แล้วสวยแปลว่าอะไรสวย สวยแปลว่าไม่มีกินแล้วหิวเข่า หิวเข่าเอา ลุงอ๋องมาแล้วลุงอ๋องตบมือตบมือให้ลุงอ๋องหน่อยนะ เอาปรบมือลุงอ๋องหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย เอาพ่อใครยกมือขึ้นพ่อใครพ่อใครยกมือขึ้นพ่อใครยกมือขึ้น เงียบพ่อใคร พ่อใครมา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 คุยกันมาสนทนากันสนทนากันสนทนามีเรื่องสนทนากัน มาสนทนากัน มามามาสนทนาอ๋องมาเลยมาเลยอ๋องมาต้องมาคุยกันนี่เตรียมเตรียมแผนอยู่แล้ว สวัสดีครับ คุณคุณลุงเนี่ยคุณลุงก็ไม่ใช่คุณครูนะคุณลุง วันนี้วันนี้วันนี้ ไม่ต้องเป็นไรเรามีเรื่องอยู่แล้วจะนั่งวะนั่งหรือยืนเนี่ย ยืนก็ได้ยืนก็ได้ครู นะ คือวันนี้นี่เราเรามาคุยกันเล็กน้อยคือไม่ต้องเตรียมหรอกเพราะว่าเราเตรียมมาสี่สิบห้าปีสี่สิบห้าปีแล้วใช่ไหม เตรียมมาลุงกัน ลุงสองคนนี้เตรียมมาสี่สิบห้าปีแล้ว คือเตรียมทั้งผิดทั้งถูกใช่ไหมตั้งแต่ทำมาเนี่ย เตรียมมาทั้งผิดทั้งถูกรู้จักไหมผิดเป็นครูถูกก็เป็นครูใช่ไหม คุณครูคุณครูครูอยู่ไหนคุณครูอยู่ไหนยกมือขึ้นนี่คุณครู คุณครูก็เคยเจอใช่ไหมเวลาตั้งแต่กว่าจะเป็นครูมาได้นี่ก็มีทั้งผิดทั้งถูกใช่ไหม คิดผิดก็มีคิดถูกก็มีใช่ไหม แล้วคิดถูกเป็นไงครับคุณครู คิดถูกก็จากกิโลละสิบบาทก็เหลือกิโลละห้าบาทไงคิดถูก อันนี้คิดถูกใช่ไหม ถ้าคิดผิดก็คือของร้อยหนึ่งก็คิดร้อยคิดร้อยเก้าสิบเนี่ยคิดผิดแล้วใช่ไหม ใช่ไหมเนอะ ทีนี้ทีนี้เราที่เรามาคุยวันนี้เพราะว่า รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย จะต้อง จะต้องเรียนรู้จากสิ่งที่ ลุงรุ่นลุงรุ่นครูเนี่ย ทำกันไว้ก่อนแล้วใช่ไหมว่า อันไหนมันถูกอันไหนมันผิด ทำไมเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่ออะไร โอ้โหตบมือ ใช่ไหมจะได้เตรียมตัวได้ถูกจะได้เดินถูกทางใช่ไหม คือถ้าถ้ารู้ว่าผู้ใหญ่เขาทำไว้อย่างนี้แล้วมันมันเป็นอย่างนี้อย่างพวกทั้งหมดที่วางเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงรักไทยนี่ลุงรักไทยตบมือให้ลุงรักไทยอีกที บ้านใครอยู่โคกวดบ้างเนี่ย นี่ลุงอยู่โคกวดรู้จักโคกวดไหมครับ อ๋อโคกวดอยู่ตรงไหน เป็นเป็นตำบลหรือเป็นอำเภอโคกวดเนี่ย เป็นอำเภอ <laughs> รู้จัก nunkorat แต่เป็นอำเภอเอาเป็นอะไรลุงรักไทยพูดสักหน่อยที่เป็นอะไรโคกดเป็นอะไร ตำบล ตำบลนะ ทีนี้ เรื่องที่เราจะต้องทำกันเนี่ยวันนี้มันบ้านเมืองมัน มันเริ่มเขาเรียกว่ารุ่นเรายังเด็กน้อยรุ่นเรายังเด็กอยู่นี่มันไม่เหมือนนี้ใช่ไหม แล้วแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงท่านท่านลองลองลองเล่าเล่าให้ลูกๆฟังดิว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงมันต่างยังไง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันก็ เดี๋ยวนี้ก็ง่ายขึ้นเยอะการ
มันง่ายขึ้นใช่ไหม
ทุกอย่างก็ ศึกษาจาก แหล่งข้อมูลที่เยอะแยะโดยเฉพาะจากอินเทอร์เน็ตใช่ไหมยุคนั้นนันยังต้องไปเข้าห้องสมุดอ่านหนังสือเกือบทุกเล่มในห้องสมุด สมัยที่เรียนมาด้วยกัน
อ่าน
นะฮะ
ห้าร้อยอยู่โรงเรียนราชสีมานะสามปีนะ รู้ไหมอ่านหนังสือห้าร้อยเจ็ดสิบเล่มดูในดูใน
ในห้องสมุดอย่างเดียว
ที่ยืมไปอะที่ยืมไปอ่านนะ
อ่า
ที่ไม่นับรวมที่วัชรินเอามาให้อีก <laughs> วัชรินเอามาวิธีแปลกๆนะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็จะง่ายกว่าเดิมใช่ไหมครับไม่ต้องไม่ต้อง ไปห้องสมุดอยู่ที่บ้านก็อ่านได้
แต่ว่าไอ้ความง่ายเนี่ยมันจะมีความความหลอกลวงเข้ามาอีก
ใช่
มันมีอีกหลายอย่างนะ ใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวเราจะดูว่าจริงๆแล้วเป็นไงตั้งตั้งแต่หลายๆเรื่องนี่นะ คือเด็กเด็กเรารุ่นนี้เนี่ย พอโตขึ้นโตขึ้นเนี่ย ถึงเวลาหนึ่งเนี่ย วันหน้าเนี่ยน้ำมันจะไม่มี ทันพอดียุคนี้จะทันพอดีแต่เราจะตายก่อนนะเดี๋ยวลุงสองคนจะตายก่อนวันน้ำมันไม่มีจะทำไง ถ้าน้ำมันไม่มีเติมรถทำไง นะเจ้าโหตบมือแล้วอันนี้ไวมากเลยชื่ออะไรเนี่ย อะ อ๋อนามสกุลอะไรเจริญชัย ลูกลูกใครเนี่ย <laughs> ต้องถามลูกใคร ใช้โซลาร์เซลล์น้ำมันไม่มีตอนนี้เรามีน้ำมันใช่ไหมเวลาจะไปไหนพ่อแม่ก็เติมน้ำมัน ใช่ไหม
กี่ปี
อ๋อเดินไปอันนี้ก็เป็นคำตอบอีกเหมือนกันตบมือโอ้โหเดินไปชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ อ๋อเอาขี่จักรยานขี่จักรยานใช่ไหมชื่ออะไรเนี่ย เนี่ย
นีโอนีโอ
นีโอ ลีโออะ
ลีโอ
ลีโอ
อ่าลีโอเบีย
ลีโอ ลีโอ นะน้ำมันไม่มีก็มีหลายวิธีแล้วถ้าไฟฟ้าไม่มีทำไง ใช้โซลาร์เซลล์อีก พลังงานลมอีก จุดเทียนอีก เอาเก่งกันหมดเลยตบมือให้ทุกคนกันแล้วกันเก่งกันหมดเลย ฮะ ตอนนี้จะไม่มีอะไรบ้างมีกี่ไฟละน้ำมันน้ำมันก็จะหมดนะเดี๋ยวรุ่นผู้หนูโตน้ำมันก็จะหมด ไฟฟ้าก็อาจจะไม่มีเพราะว่าไฟฟ้าทำมาจากแก๊ส ทำมาจากแก๊ส อ๋อ อันนี้ก็ได้ทุกได้ทุกท่าเลยเนี่ยได้ทุกท่าเลย เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังตอนนี้เนี่ยไฟฟ้ารู้ไหมไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะสมัยลุงยังเด็กๆอยู่เนี่ยไฟฟ้ามาจากเขื่อนเขื่อนทั้งหมดเลยนะแต่ก่อนใช้เขื่อนหมดเลยเวลาเราพูดถึงว่าไฟฟ้าตามบ้านเราเนี่ยเขาเรียกเราเรียกว่าไฟเขื่อน ถ้าไม่ไฟเขื่อนก็ไฟอะไรรู้ป่ะไฟลงลิเกไฟลงลิเกใช้อะไร ใช้ใช้น้ำมันเติมไฟลงลิเก ใช่ไหมเวลาไปมีมีงานลิเกตามวัดเนี่ยเขาก็จะมีไฟลงลิเกกับไฟเขื่อนถ้าไฟเขื่อนก็คือมาลงวัดถ้าไฟลงลิเกก็ปั่นเนาะเสียงแต๊ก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 ใช่ไหม ตอนนี้สมัยก่อนเนี่ยใช้ไฟจะเขื่อนมากเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่า
น้ำน้อย
น้ำก็น้อยคนก็มากขึ้นแต่ก่อน คิดดีคิดดีคิดดี สมัยก่อนตอนนี้ประชากรไทยมีกี่คนแล้ววะ อะประชากรไทยมีหกหมื่นเองเหรอ เท่าไรเท่าไรเอาใครตอบถูกแจกแล้วเนี่ยเริ่มเราเริ่มจะแจก แอล อี ดี แล้ว <laughs> ฮะ กี่ล้านคนเนี่ย
อ่าตอนนี้ก็ตอบหกสิบห้าล้านแล้ว
หกสิบห้าแล้วมั้งเนี่ยหกสิบห้าถูกเอาไปหนึ่งหลอดเอาไปหนึ่งหลอดเอาไปหนึ่งหลอดก่อน
ได้เลย
<laughs> อันนี้เอาไปทำไงเอาไปต่อหลอดไฟนะต่อกับแบตไอ เดี๋ยวเดี๋ยวใครตอบหกสิบห้าเมื่อกี้เนี่ย เอามารับเลยมารับเลย เอารับไปรับไปเอาไปเล่นเอาไปเล่นที่บ้านนะเล่นต่อหลอดไฟฉาย คราวนี้ประชากรเราแต่ก่อนนี้เรามีแค่ประมาณสามสิบกว่าล้านคนเอง สมัยยังเด็กอยู่อย่างเงี้ยมีสามสิบล้านคนตอนนี้มีหกสิบห้าล้านคนมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นสามสิบห้าล้านเยอะขึ้นไหม เยอะขึ้นก็ไม่พอกินไม่พอใช้กันไฟก็ใช้กันมาก ใช้กันมากหมดเลยใช้ ที่ดินก็ใช้กันมากหมดเลยแต่ก่อนโคราชก็ก็ว่างๆเยอะเป็นป่าเยอะเดี๋ยวนี้ก็จากป่าก็เป็นโรงเรียนแล้วเป็นโรงเรียนเป็นอะไรเยอะแยะเลยเพราะว่าต้องใช้ที่ คนมากขึ้นใช่ไหมคนมากขึ้นเราก็ใช้พลังงานมากขึ้น แต่ก่อนนี้เราใช้เขื่อนตอนนี้เราใช้เขื่อนไม่ได้แล้วไม่พอน้ำก็ไม่พอ ตอนนี้เราก็เลยเอาแก๊สมาแก๊สจากอ่าวไทยมา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยต่ออีกทีวิธีน้ำนี่เก่งมากเลยนะ อ่าเดี๋ยวลุงจะฉายให้ดูเดี๋ยวจะฉายให้ดูเรื่องลมนะมีมีฉายให้ดู นะ โอ้มีมีหลายวิธีโอ้หลากหลายเก่งๆกันมากเลยคราวนี้เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังเป็นขั้นๆไปนะตอนนี้เนี่ยเราใช้แก๊สจากอ่าวไทยรู้จักอ่าวไทยไหมครับ ใครใครเคยไปเที่ยวอ่าวไทยบ้าง อ่าวไทยรู้จักไหม เออได้มาจากอ่าวไทยเหมือนกันใครรู้จักอ่าวไทยบ้างครับยกมือครับ อ่าวไทยมันอยู่จังหวัดไหนบ้างเนี่ย จังหวัดไหนบ้างที่อยู่อ่าวไทย จังหวัดอะไรบ้างอ่าวไทยอยู่จังหวัดอะไรบ้างฮะ จังหวัดเลียบชายทะเลทั้งหมดเลยนะครับอ่าวไทยแผนที่ประเทศไทยเราก็จะล้ออย่างนี้ใช่ไหมชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเนี่ยก็อ่าวไทยหมดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรก็อยู่ในเขตอ่าวไทยหมดนะเราเราก็จะมีอ่าวอยู่แล้วก็ นน nunkorat สีมาอยู่อ่าวอะไรมีอ่าวไหม
ไม่มี
อะมีแต่อ่าวหาปลาวะอ่าวอ่าวพวกขวดวะ นะทีนี้เราเรามีอ่าวไทยอ่าวไทยเรามีแก๊สแต่อีกสามสิบปีหนูจะอายุเท่าไหร่กันเนี่ยอีกสาม